สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องใหม่แฟมิลี่นะครับผม วันนี้ก็อยู่กับ คุณยายแก้วตาครับผมนู่นบรรยากาศ ตอนค่ำๆครับผม5 โมงเย็น ฟ้าสดใสครับผมสวยมากเลย นี่ครับก็เป็นที่นอนตอนเย็นนะครับ ของคุณยายแก้วตาครับ อีกหนึ่งเชือกที่อายุเยอะแล้วครับผมช้างก็ 60 ปีได้แล้วครับผมคุณยายแก้วตาแต่ว่า ก็ยังถือว่าสุขภาพดีอยู่นะครับผม นี่ครับก็บรรยากาศมีหญ้าที่ปลูกไว้ให้ช้างนะครับผมนี่ครับหญ้าเนเปีย บรรยากาศตอนค่ำๆ ยาย ยังยาย กินยัง นี่อ้วนนะครับ คุณยายแก้วตาก็อ้วนท้วนสมบูรณ์ โซ่ก็ยาวนิดนึงนะครับ เพราะว่าคุณยายอยู่คนเดียว เชือกเดียว ก็เลยมัดโซ่ยาวให้คุณยายได้นอนง่าย ๆ นะครับผม คุณยายก็จะนอนง่ายนิดนึง ถ้าโซ่ยาวๆ ถ้าโซ่สั้นๆนี่คุณยายจะไม่ค่อยนอนนะครับ ไม่รู้ไอ้ฝุ่นอะไรเข้าตายายเนี่ยน้ำตาไหลเต็มเลย ทุกทีคุณยายก็จะอยู่กับพังกำไลทองนะครับ แต่กำไลทองไปอยู่ที่วัดสมานนะครับ ก็เลยคุณยายอยู่เชือกเดียว นู่นไกลๆนู่นก็เป็นพังบุญหลายครับผมนู่น ครับไกลๆนู่นบุญหลาย เดี๋ยวไปดูบุญหลายกันครับ นี่ก็คุณยายบุญหลายนะครับผม วันนี้ ควานเขาเอาบุญหลายมาปล่อยข้างหลังนะครับ ก็เลยถ่ายให้แม่แม่ FC ได้ดูกัน ก็นู้นไกลๆนู้นก็เป็นคุณยายแก้วตานะครับผมนู้น ไกลๆนู่น คุณยายบุญหลายอ้วนมากเลยครับผม เหมือนอ้วนกลมบุ๊กเลยครับอ้วนมาก ดูนะครับ อ้วนตัวใหญ่มากนะครับ <coughs> เป็นช้างบ้านทลาดนะครับผมช้างบ้านทลาดอำเภอชุมพล ก็เหลือเชือกเดียวนี่แหละครับ ที่อยู่หมู่บ้านชาวเขานะครับ ก็ จะเหลือแค่บุญหลายนอกนั้นเขาก็กลับบ้านหมดแล้ว ก็เหลือบุญหลายเชือกเดียว บุญหลายมาก็ มากับสมุนครับผม4-5 ตัว นี่ครับมีเจ้าแหล่เจ้าแหล่มาด้วยครับผมนี่ครับเจ้าแหล่ ขาวมานี่เลยหมอก <laughs> นี่ครับที่มาเฝ้าบุญหลายครับ มาหลายหลายตัวเลยครับ มาทุกตัวมานี่เลย หมอก หญ้าเยอะนะครับ ตรงนี้หญ้าเยอะมาก หญ้าเยอะครับผม คุณยายจะอ้วนนิดนึงนะครับอ้วนไม่นิดนึงนะครับอ้วนมากๆเลยครับอ้วนจนแบบนี่ครับ น้ำหนักเยอะแล้วคุณยายนี่นะครับ ถ้าเป็นน้องใหม่ถ้ามาปล่อยแบบนี้ไม่ได้นะครับถ้าน้องใหม่ปล่อยแบบนี้นี่ จะวิ่งไล่น้องหมาแล้วนะครับพอดีผมผสมน้องใหม่มาใหม่ก็เลยเพิ่งผสมมาก็เลยไม่อยาก ให้เขาออกมาวิ่งเท่าไหร่นะครับผม นี่ครับ คุณยายบุญหลาย ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ให้ด้วยนะครับคุณยายบุญหลายก็มีช่องด้วยนะครับผมมีช่อง ชื่อช่องก็พังบุญหลายนะครับผมต้อง พิมพ์คำว่าพังบุญหลาย ก็ ฝาก Subscribe ให้กับบุญหลายด้วยนะครับผม นี่ครับ บุญหลายก็มียอด sub ก็ประมาณ400กว่า sub นะครับผม ฝากแม่แม่ FC ผู้ใหญ่ใจดี กดไลค์กดแชร์ Subscribe ให้บุญหลายด้วยนะครับผมนี่ครับตัวใหญ่มากเลยครับผม ช้างก็อายุ40ปีนะครับผมพังบุญหลาย ก็ถือว่ายังสมบูรณ์มากเลยนะครับผมดูครับตัวใหญ่มากเลย ส่วนคุณยายแก้วตาก็60ปีครับผมส่วนน้องใหม่ก็19ปีครับนี่ คุณยายบุญหลายกินหญ้าดีนะครับถ้าช้าง สมบูรณ์แบบนี้จะกินหญ้าดีเพราะว่าถ้าเป็นช้างวัยรุ่นจะไม่ค่อยกินนะครับช้างวัยรุ่นเหมือนน้องใหม่นี่ถ้ามาปล่อยนี่ก็ วิ่งไปวิ่งมาครับไม่เล่นไม่กินนะครับเล่นอย่างเดียว ส่วนบุญหลายเขาก็จะรีบกินรีบอิ่ม อาตั้งอาตั้งอาตั้ง นี่ครับบรรยากาศรอบๆนะครับหญ้าเยอะครับ หญ้าสวยมากนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูเจ้าตั้งครับ อ้าวไปแล้ว ตั้งมานี่ตั้ง มอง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  ตั้งมาแล้วตั้งตั้งตั้งนี่ครับเจ้าตั้งครับผม บรรยากาศครับเจ้าตั้ง เพื่อนของน้องใหม่นะครับตั้งหันหน้านี่ เพื่อนของน้องใหม่นะครับเจ้าตั้ง ชอบเล่นครับนี่เจ้าตั้ง หมาสีตานะครับน้องหมาสีตาดูเล่นเหนื่อยแล้ว <laughs> นี่เพื่อนสีมาแล้วนี่ เจ้าตั้ง ส่วนเจ้าหมอกเจ้าตั้งมีเจ้าเทา เจ้าเทาก็ ตายไปแล้วนะครับ เหลือเจ้าหมอกแล้วก็เจ้าตั้งนะครับผม นานๆคุณยายจะได้ออกมานะครับ เพราะว่าหลักคุณยายบุญหลายไม่ได้อยู่ตรงนี้นะครับ อยู่ข้างหลังนู้นครับไกลมาก อยู่ข้างหลังนู้นตรงนี้ก็จะเป็นหลักเก่าของน้องใหม่นะครับ หลักเก่าของน้องใหม่ ส่วนตรงบุญหลายกินก็จะเป็นที่ ตรงฝัง ลูกของน้องใหม่นะครับ ผมเดี๋ยวจะให้ดูกันนะครับ เนี่ยครับ ตรงที่เจ้าตั้งยืนอยู่นี่แหละครับ เป็นหลุมศพของ ลูกของน้องใหม่นะครับ ที่ว่าตอนเสียไปแล้วก็ฝังไว้ตรงนี้นะครับ ผม ฝังไว้ตรงนี้ครับ จะมีหญ้าที่ปลูกไว้ให้เขานะครับ นี่ครับ ฝังไว้ ส่วน ตรงนี้ก็คุณยายบุญหลายก็กำลังกินหญ้าอยู่นะครับ ผม หญ้าเยอะครับ ฝนตกมาหลายวันครับหญ้าสวยมาก อ้วนจนเดินไม่ได้แล้วยายนี่ ยายบุญหลายนี่อ้วนจนเดินไม่ได้แล้ว หญ้าสวยจริงๆครับ ช้างกินดีมากครับ เห็นหญ้าแบบนี้แล้วคิดถึงช้างแถวบ้านมากเลย เพราะว่าช้างที่บ้านเราหาหญ้ายากครับผมหญ้าไม่ค่อยมีกัน ดูหลังครับหลังนี่เป็นโอ้โห อ้วนมากจนหลังขึ้น เป็นภูเขาแล้วครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe สั่นกระดิ่งกดติดตามให้น้องใหม่ แฟมิลี่ ด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับน้องใหม่ แฟมิลี่ นะครับผมแล้วก็แม่แม่ FC ท่านใดที่ ยังไม่ได้ Subscribe ให้บุญหลายก็ สามารถที่จะเข้าไปดูแล้วก็ Subscribe ให้บุญหลายได้นะครับผมช่องพังบุญหลายนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ให้ด้วยครับผมคลิปนี้ก็ขอตัวจบคลิปก่อนนะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ